สวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมอิสราแจ้งประจักษ์ทีมงานรักบ้านเกิด .com ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนผสมทรัพย์ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ตอนนี้ผมอยู่กับคุณลุงประจวบจำเนียรศรี เกษตรกรคนเก่งเจ้าของสวนผสมทรัพย์ วันนี้คุณลุงประจวบจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์มะยงชิด โดยการทาบกิ่งให้กับเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com เดี๋ยวให้คุณลุงประจวบแนะนำตัวเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายประจวบ จำเนียรศรี เป็นรองประธานสภาเกษตรแห่งชาติ จะมาขยายต้นไม้คือมะยงชิด ทาบกิ่ง ถ้าเงาะเราก็จะติดตา ถ้าทุเรียนเราก็เสียบยอด ลองกองเราก็เสียบยอดครับ เดี๋ยวจะไป สาธิตให้ เกษตรกรดูว่าการทาบกิ่งเป็นต้นไม้ชนิดไหนบ้างครับ
ครับผมขอบคุณครับไปดูกันเลยเนาะ
ครับไปเลยครับ
ครับ วิธีการตั้งแต่เริ่มแรกของการทาบกิ่งใช่ไหมครับ
เริ่มแรกเลยทาบกิ่งเห็นไหมครับ มาถึงแล้วก็ตัดต้นตอนี้ปุ๊บ
ทิ้งเลยเอาแค่ตรงนี้
ทิ้งเลย ครับ
ครับ
เอาแค่ตรงนี้ก็ใส่ถุง อย่างนี้ ถุงใหญ่ไปหน่อย
ตอนนี้ต้องประมาณกี่วันครับ
ต้อง1 ปีไปแล้วฮะ
1 ปีเลย
ครับ ถึงจะได้ ครับ เดี๋ยวเราก็จะทาบให้ดู
อ๋อให้เท่าๆกันขนาดใกล้เคียงกัน
เราก็ปาดนี่
ปาดเฉียงขึ้นไป
ครับ
ประมาณ 2-3 เซนเนาะมัน 1 นิ้ว
ครับ ประมาณ1 นิ้วเนี่ยครับ
แหลมขึ้นไป
ครับ แล้วก็มาดูตำแหน่งอันนี้ ครับ เราก็ปาดตรงนี้
ก็ แผลยาวเท่าๆกันเนาะ
ครับ
การทาบกิ่งนี้ดีกว่าการขยายพันธุ์วิธีอื่นยังไงครับ
ทาบกิ่งนี่มันจะติด100% เลยครับ
100% เลย
ครับ
มีโอกาสติด 100% แต่ถ้าวิธีอื่นเนี่ยครับมัน
วิธีอื่นมันจะติดน้อยกว่า
อ๋อก็อาจจะ ไม่ได้ผลบ้าง
ครับ
ถ้านี้คือชัวร์เลยเนาะ 100%
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกมัด
ครับ ทีนี้มันห่างใช่ไหม เราก็ล้างให้มันชิดนะ
มัดตรงโคน
นี่มัดตรงโคนไว้
กับให้มันชิดกับกิ่ง
เพื่อ เห็นไหม
อันนี้มัดไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันอ้า
ไม่ให้มันอ้า
ครับ เดี๋ยวเราก็ปาดตูดถุงนี่หน่อยหนึ่ง เพื่อน้ำอยู่ในนี้แล้วมันจะระบายออก
อ๋อให้น้ำระบายออก
ไม่ให้มันขัง
ไม่งั้นมันจะเน่าป่ะครับ
ครับ มันจะเน่ารากมันจะเน่า ครับเนี่ยตัวเนี้ยชัวร์เลยฮะ
นี่
ครับ
ก็
ครับ
ต้องไว้กี่วันครับอย่างนี้
1 เดือนถึงเดือนครึ่งฮะ
1 เดือน
แล้วแผลมันจะติดฮะเนี่ย
พอเมื่อแผลติดแล้วยังไงต่อ
แผลติดแล้วนะฮะแผลติดแล้วเราก็ตัดนี่ ปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บนี่ เอานี่ไป ใส่ รดน้ำใส่ถุงใหม่เปลี่ยนถุงเลย
ก็พร้อมปลูก
พร้อมปลูกพร้อมที่มันจะติดมันจะติดแล้วเราก็พร้อมขายเลยครับ
พร้อมขายอ๋อเรานี้เราตอนเราทาบกิ่งไว้เพื่อขายเลยใช่ไหมที่นี่ครับแล้วนี่ก็เป็นวิธีการทาบกิ่งมะยงชิดเป็นการขยายพันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับของมะยงชิด
ครับครับ ครับ
วันนี้ผมและทีมงานรักบ้านเกิดต้องขอขอบคุณคุณลุงประจวบมากที่มาอธิบายวิธีการขยายพันธุ์การทาบกิ่งมะยงชิดเพื่อนำไปลงในเว็บไซต์ rakbankerd.com อันนี้คุณลุงประจวบยินดีให้เราไปเผยแพร่เนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมขอฝากว่าถ้าใครจะมาเรียนรู้วิธีเสียบกิ่งต้นไม้แต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันเราไม่หวงวิชาเราจะสอน1 วันเนี่ย จบเลยครับ
คือเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาที่นี่ได้เลยมาเรียนได้เลย
ครับศึกษาที่นี่ได้เลยฮะ จะเป็นนักเรียนหรือนักศิษย์นักศึกษามหาวิทยาลัย แม่โจ้ยังเคยมาที่นี่ครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กันครับ
ครับผมที่สวนผสมทรัพย์ที่นี่เนาะ
ครับ
วันนี้ผมและทางทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่เว็บไซต์ rakbankerd.com ครับวันนี้ผมและคุณลุงประจวบต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ